อ้าวใกล้จะปีใหม่อีกแล้วเอางอแงอีกแล้ว ไอ้เงินไอ้เงินงอแง ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะโชคอะโชคมัน ผมขี่มาแล้วมันก็ดังดังก็เลยให้มาเช็คดูแต่ทริปปีใหม่นี้เรามีแผนจะไป เที่ยวต่างจังหวัดอยู่นะ วันนี้ก็เอารถเข้ามาเช็คนะ น้องเงินน้องเงินวันนี้น้องเงินมาเช็ค ช่วงล่าง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมเดินทางปีใหม่นี้ พร้อมลุย สายมากเลยขี่แค่ร้อย ยี่สิบ อยู่ นี่ก็แตก ไปโดนอะไรมาไม่รู้ ไม่รู้วันนี้จะหมดไปเท่าไหร่นะ ดู เช็คช่วงล่างตรงนี้บรรยากาศตอนนี้ผมอยู่ปั๊ม พี ที พระรามสองนะ นี่ ตรงข้างอ่ะเซ็นทรัลนี่แหละลองมาใช้บริการดูนะถ้ามีบัตร สีแดงนะนี่เลย ลองมาใช้ดู AUTOBACS ผมก็ใช้บริการประจำนะเปลี่ยนยางช่วงล่าง สรุป โช้คพังนะพี่น้อง น้ำมัน น้ำมันไหลออกหมดเลยเนี่ย โอ้โห น้องเงินน้องเงิน โอ้สภาพสงสัยจะต้องเปลี่ยนโช้คหรือว่าต้องซ่อมก่อน อืม
อาลัง นะ
ที่ผม ให้เขาคิดราคาดูนะ โช้คก็สามพัน น้ำมันเครื่องอีก
ค่าน้ำมันเครื่องกับบัตรอะรวมกันมันจะอยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาท
ประมาณ
โช้คลดแล้วเหลือสองพันเจ็ดร้อยสามบาทบวกค่าแรงบวกค่าศูนย์
อืม
สามพันเจ็ดร้อยสามบาท
อืม
รวมน้ำมันเครื่องหกพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ทั้งหมดแล้ว ใช่ค่ะรวมหมดเลย
หกพัน พี่งั้นเดี๋ยวทำทำเลยก็ได้พี่
ทั้งน้ำมันเครื่องด้วยนะ
ใช่ก็จะได้บัตรเลยใช่ป่ะพี่
เชิญค่ะ
อืม
น้ำมันเครื่องหยิบนะคะพี่
หึสามสิบป่ะเดี๋ยวผมต้องดูใน
ของพี่ใช้ตัวไหนอยู่
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูเบอร์ก่อนเพราะว่าของของน้ำมันเก่ามันยังเหลืออยู่
ดูเลยนะอยากให้พี่เขาดู
ใช่ อยากให้พี่เขาอันนี้ก็ได้ <laughs> ครับ ยังอยู่มัน มันของไปเข้าที่ศูนย์ไงพี่มันยังเหลืออยู่ไงไอ้ขวดเล็กอ่ะ ได้พี่ได้ อันเนี้ยหลุดเลยพี่ ว่าจะเบิกของศูนย์ไม่รู้ว่าคงไม่ไม่ทันปีใหม่แล้วแหละ ช้า วันนี้ก็ ทำไปเลยนะ ประมาณหกพันกว่าบาท เตรียม เตรียมพร้อมออกเดินทางปีใหม่นะ เดี๋ยว จะไปถ่ายทำคลิปดีๆ ให้รับชมกันต่อปีใหม่นี้ <laughs> เช็ครถก่อนเช็ครถก่อน น้องเงินน้องเงิน อันนี้เช็คสภาพหน่อย ยางเขาก็มีนะยางเขาก็มีโปรด้วยนะบัตรดงบัตรแดงนี่ลองมาใช้บริการดูนะ บริการดีมากเลยเช็คเช็คเบื้องต้นก็เช็คฟรีนะ นี่น้ำมัน น้ำมันของมิตซู มันเป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์สามสิบแต่นี้เหลืออยู่แบบลิตรหนึ่งเนี่ย บางทีเราก็ต้องเติมให้มันตรงตรงเบอร์ไงครับพี่น้อง ความหนืดความอะไรเนาะจะได้วิ่งดี เดี๋ยวเอาให้พี่เขาดูก่อน นี่น้ำมันเครื่องของมิตซูนะ ที่รถผมนี่ จะเข้าศูนย์ตลอดเลย แต่เวลาผมมาทำนี่ผมก็ ไหนๆก็ เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วได้โปรด้วย ถ่ายไหน ก็มาได้นะ พระรามสอง โดนอีกแล้วหกพัน หกพันนี้เบาๆ เพราะว่าปีใหม่เราเดินทางไงรถเราไม่พร้อม เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหานะพี่น้องใครจะไปเที่ยวปีใหม่ก็ กลับวงกลับบ้านต่างจังหวัดเรานะ ก็ต้องตรวจเช็ครถความพร้อมให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าการเช็ครถมันก็สำคัญนะพี่น้อง เดี๋ยว จะไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวติดตามคลิป ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่ก็อาจจะลงคลิปเรื่อยๆนะพี่น้องเป็นคลิปไปเที่ยวนี่แหละ เดี๋ยวจะไปเที่ยวปีมงปีใหม่จะไปทำคอนเทนต์ที่ไหน ก็เดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้องเดี๋ยวรอ ดูเขาทำโช้คก่อนวันนี้ได้เปลี่ยนโช้คคู่ใหม่ คู่ เปลี่ยนเป็นคู่หน้านะ เปลี่ยนใหม่ จะวิ่งดีกว่าเดิมแน่เลย ไปล้างมือห้องน้ำ <coughs> บัตรแดงนะพี่น้องถ้า เรามาซื้อโปรโมชั่นบัตรแดงเนี่ยก็จะได้บัตรแดงอันนี้ เป็นบัตรส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งปีแต่ถ้าเราสมัครเองมันก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะอันนี้เราก็ ซื้อน้ำมันเครื่องซื้อน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนชงเปลี่ยนโช้คมันมีโปรโมชั่นอยู่เราก็ได้สมัคร ส่วนลดไปด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ ลองมาดูครับพี่น้องว่า มี มีบัตร พี ที แล้วมันก็ผมก็มาใช้บริการมันก็โอเคนะ เอาไว้กินกาแฟพันธุ์ไทย แล้วก็เวลาเรามาเข้าเปลี่ยนซ่อมร้านออเตอร์เบสเนี่ย ก็จะ ก็จะมีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเนี่ยซื้อยางเห็นไหม เนี่ย ซื้อสามซื้อสามแถมหนึ่งเห็นไหม เฉพาะสิทธิ์ พี ที Max เนี่ย ขับพัดเนี่ยก็มาอันนี้ไง พี ที Max เนี่ยซื้อยางนะแถม ซื้อสามแถมหนึ่ง ตอนนี้อยู่ระหว่าง รอโช้คนะเปลี่ยนโช้คใหม่พี่น้องเปลี่ยนโช้คคู่หน้าเลย น้ำมันโอ้โช้คไปหมดเลยขี่ลุยออกต่างจังหวัดเยอะนะคันนี้ ลุยจริงๆโชคมาแล้วพี่น้องโอ้โหนี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ อะไรช็อป เบสอ่ะ อ่านไม่ออกวะ โชคคู่หน้านะ นี่ตอนนี้ก็ เตรียมเซ็ตช่วงล่างใหม่สลับยางด้วย เซ็ตเซ็ตช่วงล่างใหม่สลับยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สลับยางใหม่ ยาง ยางอะไร ไม่เคยไม่เคยใช้เลยนะยางอะไร นี่บริการดีนะลองมาใช้บริการดูมีส่วนลด มีโปรโมชั่นด้วย นี่ พี่เขาก็สลับยางให้พร้อมเพราะว่ามีประวัติ เราถ้าใช้บัตร ถ้าใช้บัตร พี ที ใช้บัตร พี ที สีแดงอ่ะเขาก็จะมีประวัติ นะว่าเรามาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีเข้าระบบเหมือนกันแหละแต่ส่วนมากรถผมก็เข้าศูนย์ แต่ว่า พอเรามาทำนี้แล้วปุ๊บมันถึงรอบเปลี่ยนพอดีเราก็เปลี่ยนไปเลยเพราะว่ารถผมมันก็วิ่งเยอะแล้วตอนนี้ วิ่งมาแสนห้าแล้วอ่ะเปิดแป๊บเดียวแสนห้าแล้ว ไวมากเลย เดี๋ยวรอใส่โช้คเดี๋ยวลองไปรอพี่เขากำลังสลับยาง สลับยางหน้าหลังให้ผมสลับยาง นี่บัตรเขาเปิดบัตรผมมาทำที่ ร้านนะเขาก็เปิดบัตรให้นี่วันนี้เขาคีย์ให้ กาแฟ สองแก้ว วันนี้เปิดบัตรแต่บัตรบัตร พี ที อันเนี้ยบัตรบัตรแดงนี่นะเขาจะมีส่วนลดตลอดนะถ้าเราไปกิน พันไทยอ่ะนี่แหละที่ผมชอบเวลาแวะพันไทย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยของกินนะ นี่เรากำลังรอรถเราอยู่กำลังเปลี่ยนโช้ค นั่งกินกาแฟเย็นๆกันโอ้อันนี้สองสองแก้วฟรีเลย พันไทย อันนี้ได้กินฟรีวันนี้ เปิดบิลใหม่เปิดบัตรใหม่วันนี้บัตรผมหมดอายุพอดีเขาก็เลย ทำเป็นส่วนลดส่วนอะไรที่แจ้งไปนะพี่น้องลองมาใช้บริการดูของ พี ที นะ ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ <laughs> รีวิวให้อย่างดี กราบ สนับสนุนกินกาแฟฟรีๆก็ได้นะ <laughs> พี ที พันไทยใช้ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทย บัตรแดง ไปนั่งรอ โอ้โห พี่กำลัง ถอดโช้ค ทำอยู่ สองคน แต่ว่ารถเข้าเยอะมากเลย น้องเงินน้องเงิน นี่พี่กำลังทำ เปลี่ยนโช้ค นี่โช้คข้างหน้า อืม สามคน นี่กำลังเปลี่ยนกระบอกโช้ค เอาสปริงออก
พี่บอยเพิ่งส่งออเดอร์เก่า
ผ่านไปห้าชั่วโมงนะครับพี่น้องดู นี่ เขาเพิ่งใส่โช้คเสร็จ ข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งนะพี่น้อง นี่โช้คใหม่แกะกล่องเลย นี่ พี่เขาก็ กำลังทำการตั้งโช้คนี่ ตั้งกระบอกโช้คแล้วก็อัดสปริงเข้าไปนะ โช้คใหม่ เดี๋ยวจะมาลองกันดูว่าจะนุ่มไหมนุ่มนวลไหมคู่หน้าใหม่เลย พร้อมทริปปีใหม่เลยนะเนี่ยเนี่ยผ่านไปห้าชั่วโมงนะครับพี่น้องดู
พี่บอยเพิ่งส่งออเดอร์เก่าพี่
นี่ เขาเพิ่งใส่โช้คเสร็จ ข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งนะพี่น้อง นี่โช้คใหม่แกะกล่องเลย นี่ พี่เขาก็ กำลังทำการตั้งโช้คนี่ ตั้งกระบอกโช้คแล้วก็อัดสปริงเข้าไปนะ โช้คใหม่ เดี๋ยวจะมาลองกันดูว่าจะนุ่มไหมนุ่มนวลไหมคู่หน้าใหม่เลย พร้อมทริปปีใหม่เลยนะเนี่ยเนี่ย ดูวิธีการเซ็ตโช้ค เซ็ตสปริงเข้ากระบอกโช้คนี่ เออใส่สปริงเข้าไป ปั๊บ ใส่แกนบูทเข้าไป ตอนนี้เหลือรถผมคันเดียวนะตอนนี้ มาตั้งแต่เช้า กำลังตั้งสปริงนะ อืมนี่ครับ เดี๋ยวคันสุดท้ายนะยาวไปยาวไป
นี่ อีกหัวอีกหัว
ผ่านไปห้าชั่วโมง <laughs> พี่น้อง ร้านร้านเขาปิดประมาณสองทุ่มนะแต่งานยังไม่เสร็จก็ เขาก็คง ไม่ได้รับงานนั่นน่ะดูรถผมยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้กำลังเซ็ตโช้ค เซ็ตโช้คแล้วก็ พวกลูกหมากพวกปีกนกนะพี่น้อง เดี๋ยวก็เดี๋ยว ไปลองขับดูก่อนว่ายังไง ตั้งใหม่หมดเลย สุดมากเลยวันนี้ เสียเงินอีกแล้ว <laughs> ถ้าใครชมคลิปนะพี่น้องก็ฝาก ดูโฆษณาให้หน่อยนะพี่น้องจะเป็นรายได้สำหรับช่องเลย <laughs> ฝากดูโฆษณาหน่อยครับช่วงนี้ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะช่วยๆกันหน่อย เปิดไฟละทำการละเปิดไฟทำการ เปิดไฟทำการ <laughs> เออ เปิดไฟทำการ โอ้โห อืม ดูดิ โช้คตัวเก่า ดูพี่น้องโอ้โห ลุยจัดเลยอ่ะจนมันแตกหมดเลย ข้างฝั่งซ้ายนะดูนี่ แตกหมดเลย นี่ ใส่ใหม่แล้ว พร้อมลุย แล้วครับพี่น้องนี่ ป๊าบดู ล้ออย่างเงาเลยครับแต่รถโคตรกังเลย ยังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยววันหลังต้องไปล้างหน่อยนะ ขั้นสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเช็ค เดี๋ยวต้องลองเช็คลองขับดูก่อนนะ ว่า ช่วงล่างจะนึบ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 ไหม ตอนนี้ก็จะมาเช็ค เช็คล้อเช็คศูนย์นะนี่ตรงนี้ตรงเครื่องเลยนะ อืม อืม นี่จะมีเครื่องตรงนี้นะ ทันสมัย ลองมาใช้บริการดูนะผมประทับใจบริการของเขาเลย แต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าก็จะดีมากเลยนะ นี่ โอ้เดี๋ยวต้องไปล้างรถหน่อยรถกังมากเลย นี่ก็จะเป็นเครื่องนี่ นี่เป็นเครื่อง นี่ นี่ สั่งงานด้วยเสียงเหรอ เซ็ตล้อ นี่ดูดูเครื่องจะโชว์องศา ไฟไฟตกเมื่อกี้ <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ฟึบเอ้า อ๋อ
Please adjust the
อืม
Please adjust the each items within the scanning data.
อืม สุดยอดมากเลย ร้อยนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว ผมต้องไปลองแบบว่าขี่แบบระยะยาวๆดูก่อนว่าพวงมาลัย มันไม่นี่หรือเปล่า ว่ามันกินซ้ายกินขวาหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวติดตาม อี พี เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้ว รถเราพร้อมแล้วพี่น้อง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม อี พี การไปเที่ยวหน่อยกำลังพยายามจะทำคลิปให้มันดีขึ้นนะพี่น้องก็ ช่วงนี้ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาดูก็ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ช่วยดูโฆษณาให้หน่อย bye bye แล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ ขึ้นรถกัน บาย